สายด่วนจ้าสายด่วน สายด่วนรัฐบาลนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะครับแชร์ซอยกันพี่น้องจ๋า แชร์ช่วยกันนะครับ ไหนดีนอ สงครามโควิด ยากับหมอ ได้อะไรกินเช้าทุกคนจ๋า ได้ยังกินเช้าพี่น้อง <coughs> เลขเป็นยังไงเลข พากันหาได้จักตัวแล้วพี่น้อง <laughs> นะ พากันได้หาได้จักตัวแล้วพี่น้องจ๋า เปิดซองเปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดเมื่อคืนนี้ครับนะก่อนที่ผมจะเปิดซองผมก็ทยอยให้ไปทีละคู่ทีละคู่อยู่นะสำหรับแนวทาง รัฐบาลงวดนี้นะครับ คนละ1แชร์ครับทุกคนจ๋า แชร์ออกไปให้โลกรู้พี่น้องจ๋า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าขอให้ปังๆค่ะวันนี้ปังแน่นอนปังๆพี่น้องนะครับ นะปังๆคำว่าติดโควิดนี่ผม จองโต๊ะกินนี่เลยได้เนี่ยจองโต๊ะกินชาบูเลยได้เนี่ย <laughs> นะวันนี้ต้องปังทุกคน นะต้องปังปังอย่างเดียวครับผม โรงพยาบาล รัฐบาล ใดดีนอ สงครามโควิดต้องพิชิตด้วยยากับหมอ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณสมภูลคุณอ้อมนะครับ สายด่วนเดี๋ยวให้ทางโทรศัพท์เลยครับ บ้านมาไกล แต่เส้นใจก็เหมือนใจดำ ใกล้สิถึงก็เที่ยวลมความ ซ้ำๆวนๆอย่างนั้น อันนี้สายด่วนนะครับ สายด่วนทุกคนจ๋าสายด่วนนะครับสายด่วน16 สิงหา 2564นะครับ1661ทุกคน นะครับ1661ใครชอบแนวทางนี้ก็ จัดได้นะครับอันนี้สายด่วนรัฐบาลเด้อ
ลูกชายเจ้าสิทำได้ซ้ำนี่บ่
อันนี้สายด่วนนะครับสายด่วนรัฐบาลนะ
บอกว่าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำ สิทุกข์สิยาก
อันนี้สายด่วนรัฐบาลนะครับ
ไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน
สายด่วนรัฐบาลนะใครชอบก็แคปไว้นะครับ
แม่พ่อ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้
สายด่วนรัฐบาลนะครับ16นะครับ1661นะ ชอบไม่ชอบยังไงก็เดี๋ยวพิจารณาดูอีกทีก็ได้นะครับ
เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้ แล้วไผ สิซอยปลด
โอเคแล้วนะครับ
ภาพทั้งบ้านพูดขึ้นมายาม
<coughs> ก็ฝากลิงก์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับตำน้อยตำลาวตำไทยนะครับเข้าไปตำได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะทุกคน เนาะตำน้อยตำไทยตำลาวเข้าไปตำได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้นะครับฝากไว้ด้วยนะ เลขซองนะครับ งวดที่แล้วออกบน61นะครับ เลขซองนะครับต่อไปเลขซองนะ บนล่างด้วยไม้นะครับ ทอดแต่หน้าแม่ ยามที่ความอ่อนแอไม่ยัง ก็สิบืนสิฟื้น สู้ว่าหยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบนต้นแม่พ่อ ตามนี้นะครับตามนี้นะสำหรับเลขซองของเมื่อคืนเนาะ ฟัน4กัน9นะครับฟัน4กัน9หมัดเดียว97นะเลข3ตัว903เลข3ตัว903นะครับส่วนเลข เลขตัวเจาะก็ตามนี้เลย453 453นะครับ ตามนี้เด้อพี่น้องนะครับ โชคดีทุกคนนะครับโชคดีทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะ
บอกลาท้อ
แม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยากก็สิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่รู้โจรแน่บ่ แน่เด้อแม่พ่อ
ระหว่างที่รอลูกชาย
โอเคนะครับใครชอบเลขอะไรตัวไหนก็เลือกซื้อจัดซื้อจัดหากันเนาะการบ่มักเลขก็บ่เป็นหยังพี่น้องไม่ชอบเลยก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับสำหรับใครที่มาดูไลฟ์สดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ94เนาะอาจารย์ได้ตัวเดียวบ่มีงบได้ครับนะ ได้ งวดนี้นะครับงวดนี้ลอง งวดนี้ตัวรองจะเป็นเลข9นะครับตัวรองจะเป็นเลข9ตัวฟันจะเป็นเลข4นะครับฟัน4รอง9หรือ กัน9นั่นแหละอันเดียวกันพี่น้อง สายด่วน16ครับ บ่ได้นอนบ่ค่อยได้นอนครับ ไม่ค่อยได้นอนเมื่อคืนนี้นะเดี๋ยว ขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะเฮงๆหมันๆร่ำรวยทุกคนครับผม โชคดีนะครับ หมัดเดียว16ครับหมัดเดียว16นะ หมัดเดียว16ครับสายด่วนหมัดเดียว16นะ <laughs> สายด่วน16ครับ16นะ มันก็มีหมดแหละพี่น้องนะครับเลขอันมันมีหมดนะครับ นะ เลขอันมันมีหมดนะครับ นะ อันนี้คือหมัดเดียวนะครับเอบอแมนสายด่วน อันนี้สายด่วนนะครับหมัดเดียว97บอแมนหมัดเดียว97สายด่วน16พี่น้องนะผมอาจจะพูดผิดนะครับสายด่วน16นะครับหมัดเดียว97นะ โอเคนะครับ ใครชอบเลขอันก็ ไปมักเลขอันก็ลองไปหาซื้อเบิ่งพี่น้องนะบางตัวมันก็ไม่อั้นก็ลองดูนะครับ นะ ผมบอกมานี้นะเนี่ยผมบอกมาเนี่ยรับรองมันมีอยู่แล้วแหละเลขอันมันมีอยู่แล้วอยู่ในนี่นะครับนะบอกมาประมาณนี้มันก็ต้องมีอยู่แล้วเลขอันนะครับเว้นแต่ทุกคนจะเลือก เล่นเลขตัวไหนเนาะ นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะโชคดีมันๆเฮงๆครับซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถือขอให้หมานร่ำรวยทุกคนครับ